ครับเปิดขึ้นมาครับแตะมาสวยมากหลุดขึ้นมาแล้วแล้วสับเลยลูกนี้ หนึ่งศูนย์ นะครับโอ้โห มาวิชุสครับ ขึ้นนำแล้วครับเรอัลมาดริด
วินิซิอุสจูเนียร์ประตูที่หกของเขาในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็ออกนำเอลเช่เจ้าบ้านไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับยิงเฉียบคมมากครับโอ้หักข้อมานี่เข้าไปเลยครับวินิซิอุส โอกาสจบสกอร์ของเจ้าตัวครับนาทีที่ยี่สิบสอง แนวรับพลาดซะแล้วครับ โอกาสยิงของวินิซิอุสนี่สองครั้งนะครับเปลี่ยนได้หนึ่งประตูก็เช่นเดียวกับบาเรโนดิอาสครับแต่ว่าบาเรโนดิอาสยังไม่มีประตู
เอาครับเปิดข้ามมา มาที่เมนดี้ คืนกลับหลังมาครับ คาเซมิโร่ พลิกได้โมเดลจ่ายทุสวยครับขึ้นมาแล้วแตะแล้วเป็นชิซุยกลูกนี้เรียบร้อยไปครับโอ้โห ว่า สองศูนย์ครับตัวนี้
นี่คือประตูที่เจ็ดของเจ้าตัวในซีซั่นนี้นะครับแล้วเจ้าตัวมีลุ้นแฮตทริกเต็มๆเลยครับในเกมนี้โอ้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นประตูที่ชี้ชัยชนะของทีมได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถรับชมไฮไลท์การแข่งขันลาลีกาสเปนได้นะครับแบบมีเสียงภาษาไทยครับได้ที่ Facebook True Vision นะครับก็
อ้าวหลุดมาแล้วโอ้โหเนี่ยครับ ไปพลาดโอ้จังหวะตัวนี้โครส โดนขโมยไปเลยครับแล้วเป็นเปเร่ครับที่เข้าไป
นี่มอบของขวัญให้กับเอลเช่ครับแล้วแบบนี้นี่ชักไม่แน่แล้วเหมือนกันนะครับเหลือตามห่างเพียงแค่สกอร์เดียวแล้ว โอ้โหดูดีๆ